ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาจากโรงเรียนบ้านโนนแท่น แล้วก็มาที่โรงเรียนบ้านโพนครกเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมถ่ายทำพอสวกับท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวเรารอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เดินทางเข้ามา เราก็จะได้ถ่ายทำโครงการพอสวสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มครับเดี๋ยวรอพบท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับ
นี่ทาง คณะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่าน ได้เดินทางออกมาจากโรงเรียน โนนแท่นพิทยาคมมาแล้วครับเพื่อที่จะมาร่วมเปิด งาน หน่วยแพทย์เคลื่อนที่แพทย์อาสาพอสวครับตอนนี้ทางท่านปลัดจังหวัดครับ
เมื่อยนะเมื่อยนะ
ท่านก็มาก่อนแล้วครับ
ไปเลยเนาะ
ครับระหว่างที่รอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ ท่านก็กำลังจะเดินทางมาร่วมเปิดพอสวครับตอนนี้ก็คณะก็ทยอยมาแล้วครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ พบปะ นักเรียนหน้าเสาธงครับโรงเรียนนนแท่นพิทยาคม ตำบลพลครก อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาแล้วครับ ระหว่างที่รอครับ ทยอยเดินทางกันมาครับ
เจ้านายอยู่ไหน ที่ฉีดที่อะไรไม่ได้ แต่งมันแต่งชุดต้อมเสร็จกลับเลยรีบกลับ อ๋อครับ
ท่านผู้กำกับ ท่าตูมครับท่านก็มาร่วมงานนะครับครับ นี่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ ท่านก็ได้เดินทางมาถึงงานบทพอสวนะครับซึ่งตอนนี้เราจะท่านเสร็จภารกิจ พบปะนักเรียนหน้าเสาธงโรงเรียนโนนแท่นพิทยาคมครับท่านก็จะมาเข้างานแพทย์อสวต่อนะครับ ท่านก็ทำหน้าที่ โรงเรียนบ้านโพนครกนะครับ
ด้านนู้นครับนายครับด้านนู้นครับ
ครับตอนนี้ท่านพิจิตรบุญทันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสุรินทร์หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อประชาชนด้อยโอกาสในเขตท้องถิ่นทุรกันดารในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านพลครกตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ท่านสมาชิกพอสวนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีประจำที่พักรับรองสักครู่นะครับ ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับเรียนท่านพิจิตรบุญพันธ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธี ท่านธานีนาม่วงท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ท่านนายอำเภอท่าตูมท่านวันเพ็ญหานเสมอท่านที่ปรึกษานายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านสกลสุภาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านวสันต์ชิงชนะท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์ท่านกิติสัตย์ซื่อรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมนายภพธรรมสุขสนิทผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตากลางตำบลกระโทนอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับได้รับมอบหมายเป็นพิธีกรในโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลที่อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพสวจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับลำดับถัดไปจะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเรียนเชิญครับ ลำดับถัดไปครับเรียนเชิญท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ครับท่านธานีนามม่วงกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายธานีนามม่วงรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ในนามหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มาเป็นประธานเปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสุรินทร์ณโรงเรียนบ้านโพนครกหมู่ที่สิบสามตำบลโพนครก อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ สืบเนื่องด้วยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงจัดตั้งมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อจัดหาและส่งเสริมให้มีแพทย์ และเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคปฏิบัติงาน เพื่อช่วยเหลือให้การส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การรักษาพยาบาลและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยให้แก่ราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารและอยู่ห่างไกลการคมนาคม ที่ไม่สามารถมารับบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้โดยสะดวก จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ ยี่สิบเก้า นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม จวบจนปัจจุบันนับเป็นเวลา ห้าสิบสี่ ปี ปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกิตติมศักดิ์ สำหรับการออกหน่วยแพทย์พอสวในครั้งนี้ ถือเป็นการสืบสานพระปณิธาน ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนในพื้นที่ ได้รับบริการช่วยเหลือด้านส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสุขภาพอนามัย รวมถึงการรับผู้ป่วยที่ยากไร้ ไว้เป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ อันจะส่งผลองค์รวมให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ มีสุขภาพอนามัยที่ดี ตลอดจนเป็นการเยี่ยมเยียนประชาชนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดหน่วยแพทย์พอสวในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดีจาก แพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล บุคลากรสาธารณสุข และสมาชิกพอสวจากหน่วยงานต่างๆ อันได้แก่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ โรงพยาบาลสุรินทร์ ที่ทำการปกครองอำเภอท่าตูม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าตูม โรงพยาบาลท่าตูม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนครก รวมถึงสมาชิกพอสวทุกคน ที่ได้ร่วมในการออกให้บริการ การออกให้บริการในครั้งนี้ประกอบด้วยการให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป การให้บริการทางทันตกรรม การให้บริการการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก และการให้ความรู้ด้านการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ กล่าวเปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และคณะทำงาน ท่านปลัดจังหวัด ท่านนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับ ทาง เหล่ากาชาด หน่วยแพทย์อาสานะครับที่อยู่ในพื้นที่ ที่มาจากจังหวัด และทุกหน่วยนะครับทั้งโรงพยาบาลด้วย วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิด หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่อำเภอท่าตูมตำบลโพนครก ในวันนี้ ซึ่ง จากคำกล่าวรายงานของท่านนายรองนายแพทย์ของเราก็คงจะ ได้รับทราบความเป็นมานะครับโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์นี้ ก็เป็นปีที่ห้าสิบสี่ผมเชื่อว่า หลายคนก็ยังไม่ได้เกิดก็มีเนาะนะครับหลายคน แต่หลายคนนะครับก็คงจะ ยังจำความอะไรไม่ไม่ได้นะครับ ผมเองนะครับ ก็ น่าจะแก่กว่าหลายๆคนเนาะจะหกสิบหกสิบแล้วนะ หลายคนก็หกสิบเป็นเพื่อนผมนะที่ดินจังหวัดบ้างนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบ้าง ก็คงจะ ยังจำความไม่ได้หรอกนะครับเมื่อห้าสิบสี่ปีที่แล้ว พวกเรานะครับก็ได้ยินได้ฟัง ได้ รับทราบนะครับว่าพระราชกรณียกิจนี้ เป็น ปณิธานนะครับ ของ สมเด็จนะครับพระศรีนครินทร์ ถ้า จำไม่ได้ก็แก่นะครับ นะครับ นะครับก็ ถือว่ามีสืบสานนะครับมานานอย่างยาวนานนะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับมาพระพี่นางเธอถูกไหม จนถึง องค์ปัจจุบัน นะครับซึ่ง เป็นสมเด็จเจ้าฟ้า น้องนางเธอนะครับผมนอนดึกด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ตื่นตีสี่ไปพูดแล้วสามสี่เวทีแล้วนี่เวทีที่สี่แล้ว นะครับ ซึ่งพระองค์ท่านนะครับก็ได้สืบ สานมาเนี่ยนะครับถึงสามพระองค์นะครับตอนนี้นะครับเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะครับท่านก็เป็นองค์สุดท้าย เราก็จะเห็นว่าพระองค์ท่านถึงแม้ว่าท่านจะ สุขภาพไม่ค่อยดีนะ นะครับ ตอนนี้เราก็คงทราบว่าเออท่านก็ไม่ค่อยสบาย แต่พระองค์ท่านนะครับ ท่านก็ออกตลอดสมเด็จพระศรีนครินทร์ท่านอายุเยอะแต่ท่านก็ไป พระพี่นางเธอท่านก็ไปตลอดจนกระทั่งขณะนี้ สิ่งที่สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราที่ได้ทำนะครับ ก็มีเป้าหมายเพื่อพี่น้องประชาชน เป็นหลัก พวกเราเป็นข้าราชการก็คงจะได้ตระหนัก นะครับว่า สิ่งที่พระองค์ท่านทุกพระองค์ที่ทำ ไม่ได้หวังอะไรเลย มีแต่ทำให้พี่น้องประชาชน ท่านไม่ได้ขออะไรกลับคืนมาหาพระองค์ท่านเป็นส่วนตัวเลย ถ้าเราคิดให้ดีนะครับ เป็นกุศโลบายที่จะทำให้พี่น้องประชาชนทั้งนั้นเลย นี่คือในทางความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อองค์ท่านเนี่ยได้ทำให้พี่น้องประชาชน เป็นหลักก็ของเราไม่ว่าจะเป็น ทางส่วนราชการทุกส่วน หน่วยงานทุกหน่วยงานท้องถิ่นท้องที่สมาชิก ก็คงจะมีหน้าที่จะต้องทำให้เต็มกำลัง เพื่อบริการพี่น้องประชาชนนะครับ เราก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ มาแล้วมีความสุข มีความสุขตั้งแต่เรื่องของความสบายใจนะ บางคนไปพบแพทย์พบหมอได้เห็นแพทย์เห็นหมอได้พูดคุยเนี่ย ก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เคยเจ็บเคยปวดได้พูดคุย เราก็เป็นยารักษาใจด้วย นะครับ แล้วก็อาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะให้แค่ยาพาราเนาะ นะครับก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสิ่งที่เราทำมากกว่าก็คือว่า เรารักษาใจเขาด้วย นึกออกไหมฮะ เมื่อรักษาใจแล้วเนี่ยผมคิดว่า เขามาหาพวกเราเนี่ย ก็จะมีความประทับใจ กลับไปด้วยรอยยิ้ม เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะมีค่ามีราคามากกว่าสิ่งอื่น ท่านให้ยาไปหนึ่งถุงเบลอ กับคำพูดเพียงเล็กน้อย ยาพาราแค่ สิบเม็ดยี่สิบเม็ดเนี่ยมันจะมีค่ามากกว่าถุงเบลอของท่านที่เป็นเงินได้เยอะแยะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตระหนักในสิ่งนี้เป็นหลัก เพื่อที่จะได้สืบสานเพื่อที่จะสร้าง ความสามัคคี สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง นะครับผ่านพวกเรานี่แหละนะครับที่เป็นจุดสำคัญ ที่จะทำให้พี่น้องได้ทราบถึงภารกิจพี่น้องได้ทราบถึงวัตถุประสงค์นะครับในการจัดทำกิจกรรม เพราะฉะนั้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จเป็นตามวัตถุประสงค์ และขอขอบคุณนะครับทางโรงเรียนในฐานะที่เป็น เจ้าบ้านนะครับท่านนายอำเภอบูรณาการท้องถิ่นท้องที่ นะครับหรือสมาชิก ทุกท่านนะครับที่มาออกร่วมหน่วยหรือท่านที่ไม่ได้มาที่ให้กำลังใจนะครับอาจจะมาไม่ได้ทุกครั้งหรือ นะครับผู้ประชาสัมพันธ์หลักอสมเนาะ หรือคนช่วยยกโต๊ะยกเต็นท์ทุกท่านนะครับที่เราร่วมด้วยช่วยกันเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านโพนครกหมู่ที่ สิบสาม ตำบลโพนครก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เริ่มหมดแรงแล้ว นะครับตั้งแต่บ่ายสองเมื่อวานนี้
ครับ
หลายเวที
ช่วงนี้เรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้นั่งพักรับรองสักครู่นะครับก่อนที่เราจะถ่ายภาพที่ระลึกกันนะครับขออนุญาตจัดเก้าอี้นะครับสำหรับนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับส่วน อีกท่านหนึ่งนะครับ ชุดชุดที่สองเตรียมตัวนะครับสำหรับเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์และก็ ทีมงานจากตชดครับเรียนเชิญนะครับ เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์และตชดครับ ครับชุดที่สามนะครับหัวหน้า ครับชุดถัดไปครับชุดจาก ชุดถัดไปนะครับชุดพอสวนะครับวันนี้มีหลายท่านมาเนาะขออนุญาตแบ่งเป็นสองสามชุดนะครับ ครับชุดต่อไปก็เป็นพอสวอีกขออนุญาตแบ่งเป็นสามสี่ชุดนะครับ
โอเคครับ
อีกชุดหนึ่งครับชุด
ขอบคุณครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับนับหนึ่งสองสาม
แล้วก็ชุด
สาม สองสาม
ครับก็ ครบแล้ว
ตอนนี้ครับทางท่านผู้ว่าท่านก็จะไป เยี่ยมชมหน่วยแพทย์พอสวครับ หลังจากที่เปิด แล้วก็ ทางท่าน ท่านผู้ว่าท่านก็เยี่ยมชมหน่วยแพทย์พอสวครับที่ออกหน่วยครับวันนี้
<laughs>
ว่าเหลือเงินนิดหน่อย เพราะว่าเหลือจากไปแจกเด็กนักเรียน
นายนายความดันเยอะไหมฮะ
น่าจะ น่าจะความดันต่ำ ดันต่ำไม่เท่าไหร่ดันทุรังสูงจะบอก เอาสวัสดีครับผม เราโลกดันทุรังสูง
บัตรเสร็จก็มาคัดกรองครับ ผู้ปฏิบัติงานทั้งนั้นเลย
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่า
รู้สึกว่าตอนนี้ผู้ปฏิบัติงานเรื่องของคนไข้นะ อย่าอย่าอย่าเพิ่งกลับนะเพราะว่าปล่อยเขาเดี๋ยวเขามานี่ผู้ใหญ่เป็นอะไร
มาเรียนท่ากันโอ้ อ่าเป็นที่ปีแล้ว ปีแล้วเนาะอายุเท่าไหร่ โอ้เจ็ดสิบแปดเนาะเอาสู้ต่อไป นะครับเอาโชคดีครับ เออ
มาครับคุณหมอ
โอ้ครับขอบคุณครับ
โลแรก
โอ้
วันเสร็จก็มาด้านนี้ด้านนี้
สวัสดี
คุณหมอแนะนำตัวนิดนึง
ครับ ก็ขอบคุณนะครับอยู่โรงพยาบาลท่าตูม
ท่านท่านผอคุณหมอแม่
ครับผมครับผม
คุณหมอแม่จะมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรไหม
อ่า ก็จะเป็น ไม่ได้ อยู่ ผมเจอที่เรืองลูกตา เป็นครอบครัวเลยนะหมายว่าตอน ตอนไอ้นี้ไม่เป็นนะพออายุยี่สิบกว่าวันแต่งงานแล้วอายุสามสิบยี่สิบกว่า เริ่มไปต่างจังหวัดไปทุกคนเลยนะไม่ใช่คนเดียวนะเพราะฉะนั้นเป็นทั้งครอบครัวเลย โอ้คนที่จะเลี้ยงคืออะไรคือคนที่กำลังจะเป็นวัยรุ่น นะครับพอหลังจากนั้นก็ไม่มีคนแต่งงานด้วย นะครับทั้งครอบครัวมีประมาณแปดคน แปดคนเพราะเขาคือมันออกอาการเขาแต่งงานแล้วก็มีลูกกันแล้วอย่างนี้ไงสี่สิบ พ่อแม่เขาพอได้ลูกที่เป็นเรื่องที่มาเจอเพื่อนหมดเลย โอ้ย รอจ่าย นะครับก็คนใกล้อาจจะมาหลังจากที่เราเปิดงานตรงนู้นแล้ว
ด้านโน้นครับ
ครับ
ไม่ไม่เดี๋ยว มีเวลา มีเวลา
วันไหนวัน นี้เลย
ในนัดใช่ไหมฮะ
เออฟัน
โรงพยาบาลสุรินทร์
โรงพยาบาลสุรินทร์ครับตอนนี้ฟันก็ เอ่ออะไรเริ่มเก่ง
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่ยาว ใหญ่คือตัวนะ
เหงือกเหงือกร่นใช่ไหมฮะ เหงือกร่นไปยาวขึ้น
ยาวคือสายตาแล้ว ใหญ่คือคือ ครับผม ก็ เริ่มฟันเนาะ ผมเริ่มปวดฟัน ก็ทางนี้
อืม
รากฟันอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าเลย
เข้า
สามพันสี่พันเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ โอ้ยมีคนบริการกี่คนอ่ะเนี่ย
ด้านใน
เหรอ เหลืออะไรด้วยเฉพาะพวกเดียวกัน ผมผมเนี่ยทำเรื่องของ แอปเนาะ อ่า สุรินทร์จ็อบ ดอท คอม ทำไมเกี่ยวกับพวกเรา ผมทำเนี่ยเพราะว่าบางทีคนที่มีความรู้เรื่องนี้
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
สามารถที่จะไปนวดตามบ้านได้
เออเปิด
นี่คือที่มันเกี่ยวข้อง นะครับ ก็เป็นอาชีพไงได้เพราะว่าอะไรพยายามให้คนที่อยากนวด มาชนกันในระบบทุกวันได้ นะครับก็เป็นแอป
คือถ้าเกิดเราใช้
นะครับที่จะทำขึ้น
เราใช้ปุ๊บแล้วก็
อันที่สองนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ
แล้วก็เอาให้มันแห้ง
ถ้าเกี่ยวข้องกับสาธารณสุขก็คือคนดูแล
ยามันจะอยู่สามสามครั้งอะค่ะ
คนแก่ต่อไปนะครับ เราต้องเตรียมการเพื่อสังคมผู้สูงอายุ อย่างพวกเราไปทำงานนี่ ฝากพ่อแม่ไว้กับใคร คนที่เราจะฝากก็ต้องมั่นใจ
ฝากกับตำรวจก็ไม่ได้เนาะ
เออ ถูกไหม ถูกไหมฮะเราอาจจะอยากจ้างคนถูกไหมครับ
ฝากไว้กับนายอำเภอ
บางคนอยากจ้างคนถูกไหมครับไปดูแลพ่อแม่ อ้าวเราก็ต้องมีเทรนคนสาธารณสุขก็ต้องไปรับรองไปเทรนคน
อ่านหนังสือ
นะครับแล้วก็ไปอยู่ในขึ้นทะเบียนไว้อยู่ใน แอปนี้ เผื่อเราอยากจ้างเป็น ช่วงก็ได้จ้างเป็นครั้งคราวก็ได้ ก็คนดีใกล้บ้านคนอาจจะหมอประจำบ้านหรืออะไรก็ได้ถูกไหมครับอสมเขา
ยอดเยี่ยมเลยครับนาย นายวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยมเลย
นอกจากเป็นตรงนี้แล้วเป็นอสมแล้วเขาคือความรู้ นวดก็ได้เรื่องดูแลก็ได้เห็นไหมเป็นอาชีพเพิ่มขึ้นมา
ดูแลคนคนแก่
ได้
take care เอง
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะดำเนินการแล้วก็แบ่ง ทำกำลังทำโปรแกรมอยู่ ทำเว็บอยู่ ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ไอเดียสุดท้ายที่ผู้ว่าน่าจะพอแล้ว
นายนายได้กี่แอป
ก็โอ้ได้เจ็ดแล้ว
ได้เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วครับ
นายทำสุรินทร์เป็นเหมือนกัน
โอ้โห ทำหลายอย่าง นะครับทำระบบปรับปรุงระบบ ที่เกี่ยวข้องพวกเราก็ใครไม่ไปก็คงเรื่องบริจาคโลหิตนะนะ เออก็คงที่เกี่ยวข้องพวกเราตัวนี้ก็เกี่ยวข้องนะครับ